เจ้าถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครได้โหเทียนหมังตอบกลับข้าเองก็ได้ยินเกี่ยวกับสำนักคังเฉียงและรู้ว่าผู้อาวุโสอูมายังเขตเหนือพูดไปแล้วว่าก็ต้องขอบคุณผู้อาวุโสเยี่ยนชิวของเจ้าถ้าไม่ใช่เพราะเขาสร้างปัญหาและให้ผู้อาวุโสอูมาจัดการด้วยตัวเองข้าคงไม่รู้ว่าผู้อาวุโสอูมายังเขตเหนือ สำนักคังเฉียง เมื่อได้ยินโหเทียนหมังพูดถึงสำนักคังเฉียงหลินจื้อเป่ยก็สงสัยขึ้นมา อะไรคือสำนักคังเฉียงข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย เมื่อสำนักคังเฉียงเกี่ยวข้องกับอูฉิงฉวนมันก็ต้องไม่ธรรมดาแต่ตามที่หลินจื้อเป่ยจำได้มันไม่ได้มีสำนักที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นและเขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อสำนักคังเฉียงด้วยซ้ำ เขามองไปยังกลุ่มผู้อาวุโสและถามขึ้นมา ใครเคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักคังเฉียงบ้าง หากสำนักคังเฉียงไม่ธรรมดาคนพวกนี้ก็ควรจะเคยได้ยินมาบ้าง เมื่อได้ยินคำถามของหลินจื้อเป่ยทุกคนต่างก็มองหน้ากันด้วยสีหน้าว่างเปล่า รองหัวหน้าจานเจ้าไม่เคยได้ยินหรือหลินจื้อเป่ยถามจานเทียนเสียง หัวหน้าเขตสำนักคังเฉียงเดาว่าคงไม่ใช่สำนักมีดาวจานเทียนเสียงตอบกลับสำนักมีดาวของเขตเหนือที่ดังๆนั้นข้าจำได้แม้ว่าจะจำไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็พอจะจดจำชื่อมันได้บ้างถึงอย่างนั้นสำนักคังเฉียงแห่งนี้ข้าก็ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน สำนักมีดาวที่มีชื่อเสียงนั้นมีอยู่จำนวนมาก แต่สำนักทั่วไปนั้นมีมากยิ่งกว่าพูดโดยทั่วไปแล้วในเมืองจะมีหลายสำนักที่ไม่ได้รับดาวเมืองใหญ่ๆอาจจะมีสักยี่สิบสำนักทั้งเขตเหนือที่มีหลายสิบประเทศนี้มีสำนักแบบนั้นมากจนยากจะนับไหว ผู้อาวุโสคนหนึ่งพยักหน้าและพูดขึ้นใช่สำนักทั่วไปส่วนมากไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้คาดว่าสำนักคังเฉียงคงเป็นหนึ่งในนั้น งั้นเรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนหลินจื้อเป่ยส่ายหน้าเขาไม่ได้สนใจสำนักคังเฉียงเขาสนใจแค่อูฉิงฉวน หลินจื้อเป่ยหันกลับมาและถามโหเทียนหมังอีกรอบพี่โหท่านบอกตำแหน่งของผู้อาวุโสอูให้ข้าทีได้หรือไม่ โหเทียนหมังไม่ได้ตอบคำถามหลินจื้อเป่ยแต่มองไปที่อีกฝ่ายด้วยสีหน้าประหลาดเจ้าไม่รู้จักสำนักคังเฉียงหรือสำนักคังเฉียงของอาณาจักรโจเจ้าไม่เคยได้ยินจริงๆหรือไม่มีใครเคยได้ยินเลยหรือ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้มีท่าทีแบบนี้ยังไงซะเรื่องราวของสำนักคังเฉียงก็เผยแพร่ไปทั่วทั้งอาณาจักรโจวะแม้แต่ภายนอกอาณาจักรโจนั้นก็ยังมีหลายคนที่เคยได้ยินเรื่องของสำนักคังเฉียงแต่พวกที่ปกครองเขตเหนือกลับไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ทำไมกัน สำนักคังเฉียงแห่งนี้มีปัญหาอะไรกันหลินจื้อเป่ยตะลึง ข้ารู้แล้วสำนักในอาณาจักรโจมีเยี่ยนชิวคอยดูแลเขาไม่ได้พูดรายละเอียดเรื่องนี้แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงรองหัวหน้าพูดขึ้นข้าเดาว่าสำนักคังเฉียงแห่งนี้น่าจะเป็นสำนักทั่วไปในอาณาจักรโจใช่หรือไม่ สำนักทั่วไป หลินจื้อเป่ยไม่พอใจในคำตอบนี้สำนักทั่วไปจะเกี่ยวข้องกับอูฉิงฉวนได้ยังไงสำนักทั่วไปจะทำให้โหเทียนหมางสนใจได้ยังไง รองหัวหน้าจารย์พูดแบบนั้นก็ไม่ผิดโหเทียนหมางพอเดาบางอย่างออกดูเหมือนผู้อาวุโสเยี่ยนชิวของพวกเจ้าจะปิดบังหลายเรื่องเอาไว้ เยี่ยนชิวคงคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เขาพยายามปกปิดนั้นกลับเปิดเผยออกมาเพราะอู่ฉิงฉวน หลังจากที่ลองทบทวนดูแล้วโหเทียนหมางก็พูดขึ้นเท่าที่ข้ารู้มาสำนักคังเฉียงแห่งนี้ไม่ธรรมดาข้าบอกได้ว่าแม้แต่สำนัก ห้าถึงหก ดาวก็ใช่ว่าจะเทียบกับสำนักคังเฉียงได้ ทุกคนต่างก็มองไปที่โหเทียนหมางด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรือ พี่โหแม้ว่าข้าจะไม่รู้จักสำนักคังเฉียงแต่ข้าต้องบอกว่าการประเมินของเรามีกฎที่เคร่งครัดมันไม่ใช่ว่าสำนักไหนก็ได้ที่จะได้หกดาวไปหลินจื้อเป่ยแสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมาข้าหวังว่าพี่โหจะเข้าใจ ฮ่าฮ่าที่เจ้าคิดคือข้าประเมินสำนักคังเฉียงไว้ดีเกินไปใช่หรือไม่โหเทียนหมางหัวเราะออกมาแต่หากข้าบอกเจ้าว่าผู้อาวุโสอู่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงเจ้าจะรู้สึกว่ามันเกินไปอีกหรือไม่ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็พากันตะลึง สำนักที่มีผู้ที่อยู่ขอบเขตลีซวนขั้นสูงและเป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารหกดาวเข้าร่วมถึงแม้ว่าจะมีแค่ฐานะเดียวแต่ก็คู่ควรที่จะเป็นสำนักห้าดาวได้หากเรื่องอื่นๆไม่ได้แย่นักมันอาจจะได้รับหกดาว แม้ว่าคนของเขตกลางจะมาที่นี่แต่ก็ไม่มีใครคัดค้านผลลัพธ์นี้ ท่านบอกว่าผู้อาวุโสอู่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงงั้นหรือหลินจื้อเป่ยมองไปที่โหเทียนหมางพร้อมน้ำเสียงแปลกใจสำนักคังเฉียงมีความสามารถและมีอะไรพิเศษที่ถึงกับทำให้ผู้อาวุโสอู่สนใจเข้าร่วมได้ อู่ชิงชวนชื่อนี้ส่งผลต่อทั้งทวีป ทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับข่าวนี้ เขตเหนือมีสำนักที่น่ากลัวแบบนั้นโผล่มาตอนไหนกัน ก่อนที่พวกเขาจะใจเย็นลงได้โหเทียนหมางก็ได้บอกข่าวที่น่าแปลกใจอีกข่าวผู้อาวุโสอู่ไม่ใช่แค่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงแต่ฐานะของเขาก็เป็นแค่พ่อครัวประจำสำนัก